สวัสดีครับป้อม Channel ครับวันนี้พามาดูข้าวกขยี่สิบสองเป็นนาดำนะครับอายุ สี่เดือนครึ่งนะครับ ก็เกินเกี่ยวแล้วนะครับ อีกหน่อยก็จะลงแล้วแต่ว่าเจ้าของเขายังไม่เกี่ยวนะครับ ไม่ว่างหรือว่ายังไงไม่รู้นะครับ นี่ก็พามาดูครับ นี่นะครับ แต่ต้นมันยังเขียวอยู่นะครับ เพราะว่ามันยังมีน้ำอยู่ นะครับ ถ้าไม่มีน้ำมันลงแล้วนะครับมันหักลงแล้วนะครับ นี่ครับจนแห้งแล้วนะครับ เป็นนาดำมือนะครับก็ สวยงามนะครับก็เต็มเต็มพื้นที่นะครับข้าวก็เสมอกัน ครับคุมหญ้าได้ก็โอเคนะครับ เกินเกี่ยวแล้วนะครับ ปกติก็ สี่เดือนนะครับ ถ้านาดำก็อาจจะเกินไปสักอาทิตย์หนึ่งก็ได้นะวันนี้มันเกินไปสองอาทิตย์แล้วนะครับ นี่ครับ ผักขะแยงครับ หอมๆเลยครับ นี่ครับเกินเกินเกี่ยวแล้วนะครับ สงสัยจะรถไม่ว่างนะหรือว่ายังไง ตรงนี้ไม่ค่อยได้น้ำก็บางๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนู้นนะครับ นี่ครับฝั่งนี้ก็ เกี่ยวได้แล้วนะครับเกินเกี่ยวมานะครับ ออกจากแห้งๆแล้วนะครับ นี่ครับบรรยากาศ นี่ครับ มันแห้งแล้วนะครับ แค่ต้นมันยังเขียวอยู่นะครับมันมีน้ำ ถ้ารออีกสักอาทิตย์หนึ่งนี่น่าจะหักนะครับ เสียหายนะ ยังไม่ได้คิวรถเกี่ยวนะครับ เจ้าของยังไม่ได้คิวรถเกี่ยว สวยครับ รวงก็เยอะนะครับถ่ายให้ดูใกล้ๆนะครับ อ่ะโอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม นะครับ สวัสดีครับ